เหมือนตอนนี้เริ่มเรื่องเราจะได้เป็นยีน่าโรมนะครับตอนนี้เราก็จะมากัน buff blue ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็เหมือนพวกเขาห้าวนะครับห้าวดองอยากเอามากๆครับแล้วก็ทำเพื่อผมเกือบตายครับผม flicker หนี หลังจากที่ผมหนีรอดมาได้ครับ ผมก็จะไปฟาร์มครับฟาร์มต่อฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มนะครับ จนผมโคตรรวยมาเอา buff ฟ้าแล้วก็เหมือนฝั่งตรงข้าม อยากจะบวกนะครับ ผมเลยเล่น ลำไปเพื่อนโดนเกี่ยวสองมาจังหวะนี้ผมชาร์จทุ่ม ตายไปก่อนสอง จังหวะนี้เหมือนมูหลาดหิวอะไรไม่รู้นะครับ เดินเข้ามาตายนะครับ แล้วช็อตนี้ผมทำการลำมีน่าเก็บตายนะครับ มีน่าไปทางนู้นผม flick ตามโดนไปสองตัว แล้วก็ชาร์จมีน่าตายไปหนึ่งแล้วผมก็ตายนะครับ ตอนนี้เพื่อนลิงมาทุบไปทุบไปโอตายครับจังหวะนี้เลนกลางผมโดนยำผมกดโอบหนีมา โอ้เพื่อนโอ้เกือบตายครับแล้วผมยังรอดมาได้ครับลิงเข้าไปทุบสองจังหวะนี้เป็นไงลิงเพื่อนโอ้ตาย ช็อตนี้ว่าไงนะครับว่ามีหน้าเดินเข้ามาจะเกี่ยวผมผมเลยสวนไปลำไปเพื่อนมันมาจากไหนไม่รู้มาเต็มเลยผมพลิก flicker charge มีหน้าตายผมก็ตายครับ แล้วก็จังหวะนี้ว่าไง เรามีกันอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ตายหมดนะครับ สังเกตมาจ้าจะไม่มาช่วยทีมนะ เหมือนตอนนี้มาจ้าเขาจะโฟกัสแค่เลนแล้วก็ dark นะครับ คือผมก็จังหวะนี้มาดักพุ่มก็โดนล้อเลี้ยวไปหลายช็อตเลยนะครับ คือแบบเหมือนรู้อะเหมือนรู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยเออจะปาอยู่นั่นแหละแล้วมาจ้าก็ตี dark ครับช่วยกันตีนะครับ ตัดมาที่ช็อตนี้ผมมาลำมีหน้าลำไม่โดน แล้วจังหวะนี้ว่าไงผมชาร์จไปชาร์จไปไอรีก็ตีผมจะตายแล้วผมหนีตาย ก็ช็อตนี้ผมเข้าไปเปิดไวโอมานะครับ จังหวะนี้1-4ครับ โอ้ สุดท้ายเพื่อนเราก็บวกกันนะครับ แล้วก็เหมือนจะทรงดีครับมาจ้าเข้าไปทำสวยนะครับ แบบนี้ว่าไง โอ้ย ลิงทุบไปหน้าหายแล้วจังหวะนี้มาที่เลนกลางครับโจ๊กเกอร์ครับโดนรวบครับผมเลยทำการลำกดเกาะมาจังหวะนี้ ว่าไงไอริเกือบตายนะครับผมจะเข้าไปแต่ผมว่าไม่ไหวนะครับผมเลยกลับมาตอนนี้เหมือนไวโอแหลมนะครับมาจ้าเลยเข้าไปใส่ครับ ปั๊มตายนะครับผมหนีมานะครับเหมือนมุหลาดเขาอยากได้ผมมาวิ่งตามมาอยู่นั่นแหละผมแต่ทำอะไรผมไม่ได้ครับ จังหวะนี้สมานัวซัวหน่องมาที่เลนกลางครับมันโดนเปิดแล้วลิงผมกดเกาะมาลิงยังรอดผมเข้าไปไล่ลำปั๊บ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 แล้วก็โดนฝั่งตรงข้ามใส่สุดนะครับ มันใส่สุดสุดนะครับ ผมก็ตายครับตายไปจังหวะนี้ว่าไงโอ แต่ก็ทุกคนเห็นเลยไหมครับมาจ้าครับ แยกกันครับแล้วตอนนี้ตีป้อมเพื่อน จบได้เพื่อน จบได้เพื่อนลงมาจ้าโอ้ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ชนะแล้วก็ได้ดาวนะครับ โอ้โหบอกเลยตอนนี้ผมโอ้ได้ MVP ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ